สวัสดีครับ ต่อมาก็เป็นวิธีการสมัครเว็บกระเป๋าใส่เงินดิจิตอลของเรานะครับ ก็ของผมแนะนำใช้ของ bitkub นะครับ เพราะว่าผ่านการรับรองของกลต.ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยเนี่ย ผมว่ามันติดต่อง่ายนะครับ ใช้ของไทยเนี่ยเราคุยประสานงานอะไรกันค่อนข้างง่ายนะครับ ดีกว่าใช้ของต่างชาติแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ มันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันมันต้องคุยได้ต้องคุยกับคนรู้เรื่อง โอเคครับ ก็วิธีการสมัครนะครับ พอเราเข้ามาที่เว็บของ bitkub ดอท คอม นะครับ หรือเข้ามาที่ลิงก์ reference ของผมนะครับ ก็ ก็ได้ครับเหมือนกัน ก็มาที่สมัครสมาชิกนะครับ อ่า เขาบอกว่าตอนนี้มีคนสมัครเยอะอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะเราขุดหรือเราทำงานเนี่ยมันใช้เวลาหลายวันอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ของผมก็จะใส่อีเมลเข้าไปนะครับ อ่า แบบนี้ ของ Apple เนี่ยมันจะเลือกรหัสให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้าของ ของ ของเพื่อนๆเองก็อาจจะเลือกรหัสเองแล้วก็ใส่รหัสอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นกดสมัคร bitkub นะครับ อ่า ของผมพอดีสมัครไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนอีเมลแล้วกันนะครับ อ่า เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ กดสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้ ใช้อีเมลอืม นะครับ สมัครใหม่ก็ได้นะครับ เขาก็จะมีเงื่อนไขข้อตกลงนะครับ ให้เราอ่านนะครับ อ่านช้าๆนะครับ อ่านให้เข้าใจนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมอ่านไปแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆต้องลองอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับ การลงทุนทุกชนิดหรือการ การจะทำอะไรก็ตามอะครับ ถ้าเกิดเราอ่านให้รอบคอบเนี่ย มันจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็เรารู้นะครับ โอเค เขาก็จะส่งอีเมลไปที่อีเมลของเรานะครับ อ่า เขาจะให้เราไปเช็คอีเมลนะครับ เราก็เข้าไปกดเปิดอีเมลนะครับ verify email address นะครับ คลิกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่อีเมลผิดเราก็กดเปลี่ยนอีเมลนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ถูกแล้วเราก็เข้าไปยืนยันในอีเมลนะครับ กดยืนยัน ทีนี้พอเรายืนยันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้แล้วนะครับ ก็เรียกว่าใช้ได้แล้ว เรากดเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ เราก็กด รีบ อ่า นะครับ ก็เข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบเนี่ย จริงๆอ่ะมันสามารถดูราคาดูอะไรได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะยังฝากเงินไม่ได้นะครับ ฝากเหรียญไม่ได้ วิธีการก็คือ กดไปที่กระเป๋าเงินนะครับ เงินของฉันนะครับ เราก็มาดูว่า เรามีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับ บัญชีนี้เราเพิ่งจะสมัครกันใหม่ๆเนี่ย มันไม่มีเงินไม่มีอะไรนะครับ แต่เวลาที่เราจะเอาเหรียญคริปโตหรือเหรียญเงินดิจิตอลมา มาใส่เนี่ย เราต้องกดฝากเหรียญนะครับ เช่น เรากดฝากเหรียญตรงนี้นะครับ คุณต้องทำการยืนยันก่อน ยืนยันตัวตนก่อนฝาก หมายความว่าเราจะต้องส่งทำการ verify บัญชีนี้ก่อนนะครับ มันจะมีบัญชีส่วนบุคคลนะครับ อ่า เขาจะให้เลือกนะครับว่า ระดับศูนย์เนี่ยเราผ่านแล้วนะครับ ฝากเงินได้ ศูนย์ บาท ถอนเงินได้ ศูนย์ บาทนะครับ ถ้าเป็นระดับหนึ่งเนี่ย ฝากเงินได้ หนึ่งล้านบาทสูงสุดนะครับ ถอนเงินได้ หนึ่งล้านบาทสูงสุดนะครับ ฝากเหรียญได้นะครับ ซึ่งเราทำระดับสองก็พอแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องวุ่นวายอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อขายเยอะ เราไม่ได้ถอนอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนนะครับ อ่า กดยืนยันนะครับ การยืนยันระดับหนึ่งจะต้องทำตามคิวนะครับ ทราบผลภายใน สามสิบ วันนะครับ เราก็กดดำเนินการนะครับ เขาก็จะให้เราใส่อีเมลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ นะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็เลือกสัญชาติไทยนะครับ อันนี้ก็จะถามว่ามีเงินจากอเมริกาไหมนะครับ มีสัญชาติอเมริกาไหมนะครับ จะเก็บภาษีนะครับ กดถัดไปนะครับ ไม่ตรง เพราะเราไม่ใช่คนอเมริกานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนอเมริกาก็ ก็ ก็ติ๊กได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ใส่ชื่อนะครับ ภาษาอังกฤษ ใส่นามสกุลนะครับ ใส่ชื่อภาษาไทย ใส่นามสกุลภาษาไทยนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วก็ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมขอยืนยันมาเป็น ข้ามฝั่งมาเป็นตอนที่เรา activate เสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับผม พอเรา activate เสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปดูเลขกระเป๋ากันนะครับ ว่าเลขกระเป๋าเนี่ยมันดูกันยังไงนะครับ ครับ ก็พอเราสมัคร bitkub มาเรียบร้อยแล้ว เรายืนยันตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้เป็นหน้าที่เราเอาไว้ดูนะครับ ว่าเรามีเหรียญอะไรอยู่เท่าไหร่นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดู เวลาที่เราจะเอาเลขที่บัญชีกระเป๋าเหรียญของเราเนี่ยไปใส่ใน NiceHash นะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้า wallet ตัวนี้นะครับ wallet ตัวนี้นะครับ พอเราเข้ามาที่ wallet ตัวนี้มันจะมีคำว่าฝากนะครับกับถอน ถ้าฝากเนี่ยคือเราจะได้เลขที่กระเป๋าเงินนะครับสำหรับฝาก ยกตัวอย่างอันนี้คือเหรียญ Bitcoin นะครับ ก็ฝากเข้ากระเป๋าเงินนี้นะครับ อ่า ฝากเข้ากระเป๋าเงินนี้นะครับ เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ Copy นะครับ อ่า Copy ไปใส่ในเว็บไซต์ของ NiceHash นะครับ ตรง ตรงที่เราทำคำว่า withdraw นะครับ คือถอนเงินจากใน NiceHash เนี่ย เพื่อฝากเข้ากระเป๋า bitkub ของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะก๊อปตัวเนี้ยไปวางนะครับ พอเราก๊อปแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าเราถอนเงินยังไง แล้วก็เงินจะเข้า bitkub ยังไงนะครับ